โอเคครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับอยู่กับผม gotz Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการแก้ปัญหาการเข้า Identity ไม่ได้นะครับ พอกด Enter นะครับ แล้วมันไม่เข้าเกมให้นะครับ ผมก็มีอยู่ประมาณ2วิธีแก้ไขนะครับเผื่อคนที่จะทำได้เนาะ คืออันแรกนะครับ ให้ไปดูตรงเซิร์ฟเวอร์นะครับ ว่าเราเป็นเซิร์ฟเวอร์อะไรนะตรง2จุดหมายนี้นะครับ ให้เราเป็นสลับอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย โอเคนะฮะ สลับเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ แล้วก็กด Shift เฉยๆนะครับ
My name is Orpheus.
อันนี้คือวิธีที่1ของผมนะครับ
Once a novelist,
เสร็จแล้วก็กดปิดเกมออกเลยนะครับ
losing my memory.
โอเคครับ หลังจากที่เราปิดเกมไปแล้ว เราก็เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ลองมาสลับเซิร์ฟเวอร์เป็นเซิร์ฟเวอร์เอเชียหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ท่านเล่นอยู่นะครับ ลองกดเข้าไปนะครับ โอเค อันนี้กดได้เนาะ อันนี้กดได้ปกตินะครับ เป็นวิธีแรกนะครับ ที่ผมทำนะครับ ก็มีหลายๆคนทำได้อยู่เนาะ โอเค ลองไปออกดูวิธีที่2กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีที่2กันบ้างนะครับ โอเคนะครับ ส่วนวิธีที่2ของผมนะครับ ก็เป็นการสลับบัญชีนะครับ ก็จาก switch account นะครับ คือเราสวิตช์จาก account ที่เราเล่นอยู่นะไปเป็นอีก account หนึ่งก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมขอสลับก่อนนะครับ โอเคนะผมก็จะสลับมาเป็นอันนี้นะครับ โอเค cancel นะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะ สลับบัญชีดูนะครับ แล้วก็ มันบางทีก็จะสามารถกดเข้าได้เนาะ สำหรับวิธีที่2นะครับ สลับไปสลับมานะครับ ส่วนวิธีที่3นะครับ ก็กด repair นะครับ กดตรงเครื่องมือช่างนะครับ แล้วลองกดเข้าดูนะครับ ผมลองทำทั้ง3วิธีนี้ปรากฏว่าของผมมันเข้าได้นะครับ ก่อนหน้านี้มันไม่สามารถเข้าเกมได้ครับ คือ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับ ก็ถ้าเกิดได้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดได้แล้วก็อย่าแชร์ความรู้ นี้ให้คนอื่นต่อๆไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ